ในยุคที่สมาร์ทโฟนราคาถูกกลายเป็นเรื่องปกติแต่ Infinix Hot 60i 5G นำเสนอเทคโนโลยีระดับสูงในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย จะเป็นการปฏิวัติหรือแค่การตลาด แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจจริง ๆ มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่หลายคนอาจคิดว่ามันเหมาะสำหรับโทรศัพท์ระดับพรีเมียมมากกว่า มาดูกันว่าทำไมมันถึงสร้างความฮือฮาได้ขนาดนี้ เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆกับ Infinix Hot 60i 5G สมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาสำหรับคนหนุ่มสาวยุคใหม่ และผู้ที่ทำงานหนัก โดยเน้นความเร็วแรงและฟังก์ชันครบถ้วนในราคาที่ใครๆ ก็จับต้องได้ โดยมีราคาเริ่มต้นที่คุ้มค่าเหลือเชื่อเพียง 5,199 บาทเท่านั้น จุดเด่นหลักของ Infinix Hot 60i 5G ขุมพลัง 5G ที่แรงทะลัก และแบตเตอรี่ที่อึดยาวนาน เริ่มต้นที่หัวใจสำคัญของรุ่นนี้เลยก็คือประสิทธิภาพที่โดดเด่น เพราะ Infinix Hot 60i 5G ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6400 5G ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อ 5G แบบ Dual Mode หมายถึงสามารถสลับระหว่างเครือข่ายได้อย่างอัตโนมัติ เพื่อให้การเชื่อมต่อรวดเร็ว และเสถียรในทุกพื้นที่ ทำให้การใช้งานประจำวันหรือความบันเทิงออนไลน์ เป็นเรื่องง่ายดายตัวอย่างเช่น คุณสามารถสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงได้ โดยไม่สะดุด หรือเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเน็ตหลุดกลางคัน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,000 mAh ที่ช่วยให้เครื่องใช้งานได้ตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นการทำงานนอกสถานที่เช่นประชุมออนไลน์ หรือเรียกดูเอกสารสำคัญ เล่นเกมต่อเนื่องหลายชั่วโมง หรือแม้แต่ดูซีรีส์ที่ชื่นชอบจนดึกดื่น พร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จ เร็ว 18W ที่ช่วยเติมพลังกลับมาได้ ในเวลาอันสั้นนอกจากนี้ ยังได้รับการรับรองมาตรฐานTÜV SUD ซึ่งเป็นการยืนยันว่าประสิทธิภาพแบตเตอรี่จะคงทนทานได้นานถึง 5 ปีแม้ใช้งานหนักก็ไม่หายไปไหน จอแสดงผลที่ลื่นไหล 120Hz ในดีไซน์ที่แข็งแกร่ง Infinix Hot 60i 5G มา พร้อมหน้าจอขนาดกว้าง 6.75 นิ้วความละเอียด HD ที่อัตราการรีเฟรชหน้าจอสูงถึง 120Hz การรีเฟรชสูงนี้ช่วยให้ภาพเลื่อนไหลลื่น ไม่กระตุกไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนหน้า Facebook หรือเล่นเกมที่มีเอฟเฟกต์เร็วๆ ทำให้การชมวิดีโอหรือคอนเทนต์โซเชียลเป็นประสบการณ์ที่เพลิดเพลินยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นกับเทคโนโลยีเหล่านี้ เพราะมันทำให้ทุกการโต้ตอบรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพิ่มเติมที่น่าสนใจคือตัวเครื่องที่ออกแบบให้ทนทาน ด้วยมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น ระดับ IP64 ระดับนี้ปกป้องได้ดีจากการสาดน้ำหรือฝุ่นละอองในชีวิตประจำวันเช่น การใช้ในที่ฝนตกหรือทำงานกลางแจ้งทำให้คุณใช้ได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกลัวเครื่องเสียหายง่ายๆ กล้องระดับโปรและ AI ที่ฉลาดครบครัน ในด้านการถ่ายภาพมาพร้อมกล้องหลังความละเอียดสูง 50MP และกล้องหน้า 5MP แต่จุดเด่น จริงๆ คือซอฟต์แวร์ Infinix AI ที่ช่วยเพิ่มความชาญฉลาดในการใช้งานด้วยฟีเจอร์ล้ำๆดังนี้ Ask Everything ผู้ช่วย AI ที่ตอบคำถามได้แทบทุกเรื่องเหมือนมีเพื่อนคู่คิดเสมอ AI Eraser ลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกจากภาพได้อย่างง่ายดาย เช่น ลบคนที่เดินผ่านมาหลังจากถ่ายรูป AI Extender ขยายภาพหรือเติมพื้นหลัง เพื่อให้ภาพดูสมบูรณ์ขึ้น สามารถใช้ได้ดีสำหรับการตกแต่งรูปโปรไฟล์ Sketch2 Art เปลี่ยนภาพสเก็ตธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลป์ที่สวยงามเหมาะสำหรับคนรักงานสร้างสรรค์ Circle to Search แค่วนกลมสิ่งที่สนใจบนภาพแล้วค้นหาข้อมูลได้ทันทีเช่นถ่ายรูปต้นไม้แล้ว search ดูชื่อสายพันธุ์ นอกจากนี้ยังรองรับ NFC สำหรับการส่งข้อมูลหรือจ่ายเงินแบบไร้สัมผัสได้สะดวก เช่น โอนไฟล์ระหว่างเครื่อง หรือชำระค่าอาหารผ่านแอปธนาคาร Infinix Hot 60i 5G วางจำหน่ายในราคาเพียง 5,199 บาท มีให้เลือก 2 สีได้แก่ Sleek Black สีดำเรียบหรู Monsoon Green สีเขียวสดใส แต่ที่นี่คือส่วนที่น่าคลางแคลงใจ ในเมื่อมีฟีเจอร์ระดับไฮเอนด์มากมาย แต่ราคาถูกขนาดนี้จะเป็นการแข่งขัน ที่ไม่เป็นธรรมกับแบรนด์อื่น ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับผู้บริโภคที่อยากได้สมาร์ทโฟนดีๆ โดยไม่ต้องจ่ายแพง คุณคิดอย่างไรกับการที่โทรศัพท์ราคาประหยัดอย่างนี้ มีเทคโนโลยีครบถ้วนขนาดนี้ มันคุ้มค่าจริง ๆ หรือแค่ฟลุกชั่วคราว แบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย